สวัสดีครับทุกท่านครับผมปรเมศ จันทร์ศรีเดียรับกลับเข้าสู่ Monster Hunter Wilds นะฮะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วง Festival of Accord นะครับฤดูนี้เรามากันในธีมของ halloween นะครับ กับชื่ออีเวนต์ว่า Dreamspell ซึ่งปัจจุบันเริ่มแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาจนถึงวันที่ 12 พฤศจิกาปี 2025 โดยในวิดีโอนี้ผมจะมา cover ไฮไลท์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วง Festival นี้นะฮะ สิ่งแรกเลยก็คือ quest ประจำสัปดาห์นั้นถูกปรับให้มาเป็น quest รายวันแทนนะครับ ของรางวัลก็จะมีเป็นพวกวัตถุดิบทั่วไปรวมไปถึงตั๋วที่เป็น Special Material ในการ craft ชุดประจำ Festival ซึ่งก็ได้มาจากการ login ประจำวันด้วย แต่ที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสเลยก็คือ quest 9 ดาว ที่เราแค่ทำ quest เพียงครั้งเดียวก็จะได้ตั๋วสุ่มสร้อย Apprentice Tailman 10 จุ่มเลยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็น quest ที่ขอให้อย่างน้อยอ่ะวันนี้ถ้าเกิด login เข้ามาเล่นเกมเนี่ยต้องตี quest มอน 9 ดาวสักรอบหนึ่ง และเมื่อพูดถึงตัว Special Material นะครับ ก็คงหนีไม่พ้นกับชุดประจำ Festival ซึ่งนำไป craft ชุด Dream Walker Alpha มี 2 แบบด้วยกันนะฮะ และแต่ละชิ้นส่วนนั้นใช้ตั๋ว 1 ใบในการ craft รวมไปถึงก็มีของเจ้า Palico ด้วย 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ เป็นส่วนหัวกับส่วนลำตัว เท่ากับว่าเราจะต้องใช้ตั๋วทั้งหมด 12 ใบด้วยกันหากต้องการที่จะ craft ทุกชิ้นส่วนนะครับ และเช่นเดียวกันกับชุด Festival ก่อนๆหน้านี้นะครับ เมื่อสวมใส่ 4 ชิ้น เราจะได้รับสกิล Dreamspell Boon ที่จะสำแดงผลก็ต่อเมื่อ quest จบแล้วนะครับ เราจะได้ Special Reward เพิ่มเติมเข้ามา ในรูปแบบสุ่มนะครับ จะได้เป็นพวก Special Item ที่มีจำกัดเฉพาะใน Festival เท่านั้น ส่วนของ Palico Marionette Alpha นั้นก็ตามชื่อเลยนะครับ เป็นหุ่นชักใยนะ ดูเหมือนตัวมันจะลอยเหนือพื้นแค่นิดเดียวนะครับ แต่ว่าเวลาวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย ขามันก็จะพาดไปกับพื้นแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตามความเร็ว ถัดมาเป็นส่วนของแจกที่แค่ login เข้ามาในช่วง Festival ก็จะได้รับเลยนะครับ อย่างแรกคือในส่วนของ Layer Armor ของเจ้า Circuit นะ ชื่อว่า Living Doll Caparison ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Pendant นะฮะ ชื่อว่า Dreamspell Fanny Teddy เจ้าหมีตัวนี้นี่มีหลายเวอร์ชั่นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ เอาจริงผมเองก็ซื้อตุ๊กตาของจริงมาด้วยนะครับ คงน่าจะต้องมา customize ตามช่วงเทศกาลนี้บ้างแล้ว ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของแคมป์นะครับ ก็เป็น Decoration นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวผืนผ้าใบแคมป์แล้วก็ Decoration รอบนอกตัวแคมป์นะครับ ไปลองตกแต่งดูกันได้ให้เข้ากับบรรยากาศ halloween นะฮะ ถัดมาเป็นในส่วนของ Gesture นะครับ ชื่อว่า Pumpkin Head นะฮะ หรือก็คือหัวฟักทอง แล้วแอนิเมชันก็อย่างที่เห็นนะครับ หยิบฟักทองมาใส่หัว แล้วเมื่อเราเคลื่อนที่ไปรอบๆเนี่ย ก็จะอยู่ในสภาพเหมือนคล้ายๆกับซอมบี้ ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแดคูล่าหรือยังไงนะ ก็ผงเงอะผงะนิดนึงนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นส่วนของ Hunter Profile Guild Card นะครับ มีบัตรตรงชื่อเราใหม่ มีฉากหลังใหม่ มีท่า pose ใหม่ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย อันนี้เป็นของฟรีนะครับ จริงๆแล้วมี DLC เสียตังค์เพิ่มเติมมากกว่านี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยแค่ login เข้ามาในช่วง Festival ก็จะได้รับทั้งหมดนี้เลย จริงๆแล้วใน Gathering Hub นั้นตกแต่งได้อย่างงดงามอลังการนะครับ ผมอยากให้ทุกคนไปดูเอาเองมากกว่า แต่ขอ point out แค่ในส่วนของ Bowling กับอาหารแล้วกันนะครับที่มันมีการปรับเปลี่ยน โดยเฉพาะในส่วนของ Bowling เนี่ยที่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะตัว Bowling เนี่ยมัน bouncing แบบกระเด็นกระดอนสุดๆเลย ยิ่งกว่าช่วงเฟรมฟรีตีต่างหาก แล้วก็อาหารประจำ festival เนี่ยก็จะมี skill ที่ต่างออกไปเนาะรอบนี้เนี่ยเวลาเราใช้ gesture นั่งครับแบบไหนก็ได้ ถ้าเกิดเรานั่งไปแล้ว เราจะได้พลังโจมตีบวกมาอีก 15 ก็ค่อนข้างจะแปลกนิดนึงนะฮะ แต่ว่าผมก็ว่าเป็นอะไรที่ใส่มาแบบน่ารักน่ารักดี ไม่รู้จะได้ไปใช้จริงหรือเปล่านะ แล้วผมเองก็ตั้งใจใส่หัวไฟนี้มาด้วยนะครับ เพื่อที่จะอยากเห็นอาหารมันอยู่ๆก็โดนไฟมอดไหม้หายไปในมิติที่ 4 คิดว่าเป็นอะไรที่มันดูตลกตลกดีนั่นแหละอ่ะและก็นั่นถือเป็นทั้งหมดที่มาฝากกันในวันนี้นะฮะ Festival of Accord เริ่มต้นกันแล้ววันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายน ปี 2525 ขอให้ทุกคน Happy Hunting และ Enjoy กับช่วงเทศกาล halloween นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผม แล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ